สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามนุชอยู่นะคะ วันนี้นุชก็อัดคลิปวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากจะเป็นวิทยาทานแล้วก็ธรรมทาน คือช่วงนี้ที่หายไปไม่ได้อัดคลิป เพราะว่า เดินสายทำบุญแล้วก็เป็นสะพานบุญนะคะ รอบนี้นุชก็เป็นสะพานบุญในเรื่องการทำป้ายนะคะ ป้ายสวดมนต์มหาจักรพรรดินะคะ แล้วก็หนังสือสวดมนต์มหาจักรพรรดินะคะ ซึ่งนุชตั้งใจว่านุชอยากทำเพราะว่านุชอะสวดมนต์มหาจักรพรรดิ รวมเบ็ดเสร็จแล้วถ้าสิ้นเดือนนี้ก็คือครบสามเดือนทำไมนุชพูดแล้วนุชขนลุกไปด้วย คือนุชพูดเรื่องบุญแล้วนุชขนลุกไปด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่รับแผ่นป้ายแล้ว แผ่นป้ายบทมหาจักรพรรดินะคะ ซึ่งรู้สึกว่าเป็นบุญที่ตัวเอง แบบตั้งใจอยากทำแผ่นป้ายอะแผ่นป้ายบทสวดมนต์นะคะ เอาไปถวายที่วัด ซึ่งตัวเองเป็นคนทำบุญอยู่แล้วทำบุญแบบเดินสายทำบุญทำบุญทำบุญบ่อยมากช่วงเนี้ย คือก่อนเข้าพรรษาทำบุญบ่อยมาก และระยะการทำบุญของนุชเนี่ย สิ้นเดือนนี้ก็คือครบสามเดือน แล้วเดือนหน้าเข้าพรรษาแล้วนะคะ นุชก็ตั้งใจจะไปบวชนะคะ ไปบวชเพื่อแบบไปศึกษาธรรม ไปแบบขัดจิตตัวเอง ไปแผ่บุญกุศลให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือตอนนี้ happy มาก ชีวิต happy มาก แล้วก็บุญสำเร็จ วันนี้อยากจะพูดเรื่องบุญสำเร็จก็คือเรื่องการทำป้ายนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ของนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็นี่เลยอ่ะมา โชว์ก่อนโชว์ก่อน นี่ มองเห็นไหมอ่ะ ไม่รู้กลับหัวหรือเปล่า นี่นุชตั้งใจทำป้ายแผ่นนี้นะคะ บทสวดมหาจักรพรรดิถวายเก้าวัดนะคะหนึ่งร้อยปีนะคะ ซึ่งตัวนุชเองอ่ะไม่เคยสวดมนต์มหาจักรพรรดิเลย แต่มาสวดเพราะ รายการช่องส่องผีค่ะ นุชดูรายการช่องส่องผี แล้วนุชรู้สึกว่านุชได้รู้จักบทสวดมหาจักรพรรดินุชสวดมาเต็มๆแล้วสวดละเอียด ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ละเอียดชัดเจนทุกอย่าง แล้วมันก็ทำให้นุชรู้สึก อยากเป็นสะพานบุญบอกพี่ๆทุกคนว่านุชทำป้ายนี้นะ แล้วก็จะเอาไปถวายนะ ใครอยากร่วมร่วมกับนุชได้ เพราะนุชไม่อยากทำบุญคนเดียว อาจารย์เรนนี่บอกว่าการทำบุญคนเดียวมันเหมือนได้พลังแค่พลังตัวเอง แต่การบอกบุญเพื่อนเป็นสะพานบุญให้เพื่อนๆ มาร่วมทำบุญด้วยกัน คนที่คนคนไหนมีปัจจัยนิดๆหน่อยๆอยากร่วมทำบุญก็มาร่วมได้ เพราะตัวนุชเองก็เป็นคล้ายๆเหมือนตัวแทน เป็นตัวแทนของครอบครัวช่องส่องผีด้วยค่ะ เพราะว่านุชก็เดินสายทำบุญบ่อยมาก แล้วก็นุชตั้งใจอยากทำเนี้ย นุชทำมาแล้ว เก้าแผ่นนะคะ รอบแรกทำมาเก้าแผ่น รู้ไหมคะ อันนี้คือนุชตั้งใจทำเก้าวัดเก้าแผ่น แต่ด้วยบุญกุศลเป็นสะพานบุญยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้มียอดทำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ น่าจะ ร้อยกว่าแผ่นแล้วค่ะทำผ่านทำผ่านในตัวนุชเอง นุชเป็นสะพานบุญบอกต่อ แล้วพี่ก็บอกกันต่อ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  แล้วตอนนี้ออเดอร์เข้ามาอยากทำแบบนี้แบบนี้แบบนุชเลยประมาณร้อยกว่าแผ่นได้ ซึ่งรอบแรกที่นุชสั่งไปเก้าแผ่น รอบที่สองเนี่ยจะไปออเดอร์อีกนะคะ คนไหนสนใจอยากจะร่วมบุญกับนุชนะคะ หรือว่าอยากจะทำแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นแบบอย่างนี้นะ ถวายเป็นอย่างนี้เลย ถวายทีมแชร์รักแชร์บุญครอบครัวช่องส่องผี แล้วก็ทำดีให้ผีอาย เพราะว่านุชตั้งใจอยากจะทำแบบนี้ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าการเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของนุชเองคือบทมหาจักรพรรดิเพราะครอบครัวช่องส่องผี เพราะรายการช่องส่องผีจริงๆค่ะ แล้วนุชก็ตั้งใจอยากจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆบุญสำเร็จบุญสำเร็จในขั้นตอนที่หนึ่งแล้ว แล้วก็จะบุญใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงเข้าพรรษานะคะ ก็อยากให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน สวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะคะ ก็อย่าลืมแผ่เมตตาอ่ะลืมบอกมีบทแผ่เมตตาด้วยนะ นี่อัญเชิญบทแผ่เมตตานู่นนี่นั่นคือครบสมบูรณ์แบบ แล้วตัวนุชเองอ่ะ นุชสวดมนต์อย่างเงี้ยมานานมาแบบ ครบสมบูรณ์สามเดือนสามเดือนในการสวดมนต์ด้วยตัวเองด้วยอะไรเอง แล้วก็ช่วงเข้าพรรษานะคะ นุชก็ตั้งใจไปบวชนะคะ บวชสามเดือนหนึ่งพรรษานะคะ ก็ร่วมอนุโมทนาสาบุญเอ้ยร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ พูดเร็วแล้วตื่นเต้น คือ ไม่เคยบวชเลย และครั้งนี้บวชจริงๆจังๆ บวชเพื่ออยากจะ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้กายสังขารให้ดวงจิตตัวเอง แล้วก็ให้คุณแม่ ให้คนรอบข้าง ให้กัลยาณมิตรที่ดี ก็ก่อนบวชนุชก็ได้เป็นสะพานบุญในการทำป้าย แล้วก็หนังสือสวดมนต์นะคะ ก็ยังไงฝากอนุโมทนาสาธุทุกท่านด้วย ขอให้ทุกคนนะคะที่แบบร่วมบุญแล้วก็อนุโมทนาเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจอยู่ในศีลในธรรมนะคะ ทานศีลภาวนาอยู่ตลอดนะคะ เชื่อในความดีนะคะ เชื่อในกุศลเราทำดี ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราทำเขาเรียกอะไรนะ เราบางคนบอกเอ้ยไม่ต้องโชว์หรอกว่าเราทำดีทำดีคือเราบันทึกความดีให้ตัวเอง แล้วก็เทวดาท่านรู้ เราบันทึกบันทึกบันทึกไว้เรื่อยๆนะคะ ความดีน่ะมันอยู่กับเราทุกชาติภพอยู่แล้วนะคะนุชอยากจะบอกทุกคนว่าทำดีให้ผีอายทำดีแล้วทำดีต่อไป แล้วก็เชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในพลังแห่งความดี นุชเนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นสายบุญตัวแม่จี๊ดจ๊าดมาก นุชเป็นคนที่แบบเป็นจี๊ดจ๊าดในด้านด้านอื่นก็จี๊ดจ๊าดเหมือนกันค่ะ ด้านนี้ก็โอ้โหสุดโต่งเหมือนกัน คือก็ยังไงร่วมอนุโมทนาสาธุทุกคนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมีบุญมาบอกบุญอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ